갑자기기내게나나타준너난아무말도할수가없었지첫눈에반한다는이야สวัสดีทุกท่านข้าพเจ้าธิปไตยพีซาเพชรเมืองลาวพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวดีๆีวิธีการเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสําเร็จอย่างยิ่งใหญ่วันนี้ข้าพเจ้าก็มาในหัวข้อเรื่องราวของวิธีการสร้างเครือข่ายนักธุรกิจ นาะก็คือความหมายของเครือข่ายนักธุรกิจเนะี่ยคือเครือข่อขายของผู้ไปขยายคนอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยในการเธุรกิจเครือข่ายเนาะเมื่อท่านเฮียนหูทฤษฎีหลายๆทฤษฎีไล้ยลยขอทีในบทบันพัน์มาทางขัสิฮูงเรื่องร่าของความสวยงามของตรีเครือข่าย จุดดีของเครือข่ายและเป็นยังเ็าต้องเหตุธุรกิจขายเป็นยังตอกับเขื่อนระบบต่างๆถ้าท่านพ่อเขาใจพ่อสังเข็แล้วเขาใจพ่อเป็นรูทางแล้วท่านฉีกเขาใจในบทหนีอย่างสดเจนเลยว่าเป็นยังเขาต้องขยายเน,นักธุรกิจเครือข่ายหรือว่าขายายคนที่จะไปขยายเครือข่ายต่อเพราะว่าหัวใจรักของการเหตุธุรกิจเครือข่ายนี้เนาะเสน่ห์ของธุรกิจก็คือ เขามีรายได้จากบุคคลที่เขาบ่ฮห้จักฉะนั้น All right. All right. เขาจะมีรายได้จากเขาแตัว,ว่าเขามีหยอดสื่อหยอดขายแม่บล่ะหยอดสื่อหยอดขายยอดขายายท,ทีมงานที่เติบโตไป หลายไปเรื่อยๆ,ๆ,ๆตัวเมื่อว,ว่าเฮามีกลุ่มของผูกขยายคนอีกทีหนึ่งอันนี้คือหัวใจเลยเนาะทุกๆบริษัททุกๆทีมต้องการอยากให้มีส,สมาชิกแต่อ,อ,ง,องค์กรที่เป็นผู้นามีความสมมาตรขับเคลื่อน,นระบบมีความสมมาสรสางทีมเองเติบโตเองแบบให้ขีดจํากัดท้าว่ามีคนเหตุแทนเฮ้าแบบนี้ไปนี่หมายความว่าเฮ้าได้เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างสมบูรณ์หมายว่าเฮ้าจะมีรายได้แบบรวยเร็ยยุดใดเห็นปะก็คือมีรายแบบแพสซิฟอินคัม ลวแล้วหยุดได้ห้ามีไดๆไลยวันไล่อาทิตย์ไลเ่เดือนได้ซ้ำเดือนได้ปีเงื่อนกับมาเลยโดยที่เขาบริหารงานเป็นอย่างเพราะว่าเขามีคนที่เขาเหตุหุดในระบบเป็นเลวเขาเหตุขยายเครือข่า,ายเป็นเลวอันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์ลักเลยที่ว่าเจ้าของธุรกิจทุกๆบริษัทนี่เขาอยากได้หรือว่าเมทีมทุกๆคนอยากได้เนาะฉะนั้นคําว่าการส้างเครือข่า,ายตัวน,นี้นี่ก็คือเขาเหตุอย่างได เนาะเมื่อ,อหูทฤษฎีแล้วว่าคานามีเครือข่ายผู้ผู้ส้างธุรกิจต,ต่อไปแต่องค์กรเท่าเนี่นเกิดผู้นำเกิดผู้ส้างองค์กรต่อๆไปได้เน่เข้ารวยเนาะฉะนั้นวิธีการที่จะขยายก็คือเข้าต้องใส่ระบบเป็นตัวขับเคลื่อนเนาะใส่ระบบคอร์สระบบฝึกอบรมเนี่เป็นตัวขับเคลื่อน เพราะว่าคนที่เขาจะมาเห,ดจ,เหดจิงเหตจังคือเฮานี่เขาต้องมีไม้เซตติถ่งองเลยเขาต้องมีคมหูทางธุรกิจบแมเบเพียงแต่ว่าให้เขาสมครมากแหละไปเลาะคล้ายคองที่ซื่ออันนี้บไดายเนาะแสะดงว่าเฮามีแต่เพียงเครือขายนะขายแต่องค์กรถ้าเฮาว่ามีวัตถุประสงค์เพียงแต่ว่าให้เขาสมครมาแแต่ไปเดินคล้ายคลองให้เฮาแล้วเฮานั่งนซื้อเขาลงพังเขาได้เงินขั้นแบบนี้ดีบ่ก็ดีแต่ว่าเฮาได้เงินแบบขีดจาํากัดเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งนี่ เขาเจาขายบได้เขาเจะกระเถาะพอยืดเรื่องว่าการขายทุกๆอย่างเนาะมันมีลิมิตของมันไม่มีขีดจํากัดของมันเนะาะย่ำไรที่เขาเมยเขาเถอเขาขายบได้ไม่มีมครูแข่งมีคนมาโจมตีมีคนมาตัดราคาเ้าแสดงว่าปัญหาเกิดขึ้นแหละเขาก็เถอเขาก็บอ่บบอยากขายต่อบ่อยากไปต่อฉะนั้นสุดท้ายมากเขาก็ลื้ เลิกแต่ก็ย,ยัาไงไขยังไงไขไปไปบริษัทเดิมท่านพ่อมาส่วนคนเกา่าเขานี่ไปนําอีกถ้าเฮาบ่มีระบบในการควบคุมคนจริงๆฉะนั้นถ้าเฮาอยากมีคนที่เป็นนักเครือข่ายอยู่แต่องค์กรเนาะคนที่เอาจริงเอาจังขับเคลื่อนองค์กรสร้างทีมแต่องค์กรเฮานี่ให้ได้รลลายนี่มีวิธีหนึ่งนี่สำคัญเลยที่เป็นประสบการณ์เขาไปเจ้าเฮดมาเนาะหลายปีเลยก็คือใส่ระบบฝึกอบรมให้เป็นประโยชน์ ก็คือบุคคลที่เขาสังเครือข่ายนี่คนที่สังเครือข่ายวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยเขาจะได้เงินมาจากขาเน่นของสินค้าจากพังบริษัทจากคนได้ห้ายคนอยู่ใต่ล่างในเฮดเบียกเฮดงานเป็นเขาหันจากสางเครือข่อายในไว้เพื่อมีแพสซีฟินย,ยนันเงาฉะนั้นเฮาต้องเอาบุคคลที่เฮาจะปั่นเนี่เขาสู้กิจกรรม เขาสู่สำนักงานใหญ่เขาสู่สาขาบริษัทเขาสู่ระบบฝึกอบรมให้เขาไปเห็นบรรยากาศเห็นระบบการขับเคลื่อนต่างๆให้เขาไปเข่าคอร์ดแต่ละคอร์สปั๊บไมซ์เซตให้เขาจดเห็นอนาคตทางธุรกิจนี่เนาะหลังจากปั๊บทัศกคติของเขาจดนะให้เขาเข้าใจเหลืองเล่าของแพทสีอินคัมเข้าใจถึงอนาคตของเขาถ่ายอยู่บริษัทเฮ่านี้เขาจะเติบตัวแบบนี้เขาจะประสบความสำเร็จแบบนี้เขาสิ มีความฟันแบบใดสอนเขาวิธีเขียนฝันเขียนแผนชีวิตว่าเขาต้องการอย่างต้องการอย่างอยใดเพื่อนหลังจากหลานแล้วมีรถจากขั้นขั้นหนึ่งจากหลานมีเงินในบัญชีน,น,นี่จากหลานแล้วก็ไปเที่ยวหอบลกในจักประเทศให้เขาเห็นความสวยงามของชีวิตของเขาเนาะเมื่อเขาเห็นแหละโอเคเขาหูจักว่าเขามีฟันแบบนี้ไปนี่แล้วเนาะแล้วเขาก็เอาเขาไปสู่กิจกรรมของบริษัท ที่ให้เขามองเห็นคว่ำเป็นไปได้ที่จะเอาธุรกิจเครือข่ายนี้มาต่อเติมกับเป็นอาชีพผลักของเขาที่เขาตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วนะและเขามองเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายที่เขากำลังเหตุอยู่ปัจจุบันนีนะ้สามารถที่จะพาตัวเขานี่ก้าวไปสู่ความฝันที่เขาตั้งไว้หันใดและเขาสิไปมองเบื่งอาชีพอ,อื่นที่เขาเคยพบเจอมาหรือว่าเขา อาจจะสัมผัสเองหรืออาจจะเห็นคนไก่บ้านไก่เฮือนอื่นๆที่เขาเป็นหลูกจ้างเฮธุรกิจส่วนตัวขนาดหน่อยอยู่ที่ว่าที่ว่าแบบมันแบบบ่ลวยแล้วก็ยุดบดไถ้นะถึงว่าถึงรวยแล้วลก็ยุดบดได้แบบเมื่อตลอดชีวิตแล้วก็บ,บ่สมถัถผักพรบ,บ่สมถัถเกษียณไหน,นเขาสิเปรียบเทียบว่าธุรกิจอื่นอาชีพอื่นนี่ มันบอคือกันกับธุรกิจเครือข่ายบอกว่าธุรกิจเครือข่ายนี่เป็นธุรกิจที่สามารถรวยเรี่วยุดได้จริงสามารถมีเงินเขามากจริงจริงถามว่าเฮาสางเครือข่ายนักธุรกิจใดฉะนั้นการสางเครือข่ายนักธุรกิจก็เหมือนกับธุรกิจใหญ่ๆท่านไปบ้างไหมอย่างธุรกิจของเซเว่นอีเลเว่นนี่เขาหมั่นคุ้งเขามีรลยๆมือหนึ่งหลายหลายร้อยล้านพันล้านเนี่ย เขาได้มาจากไสนเขาบ่ได้จากสาขาเดียวเนาะเขาได้จาก10,000ืนกว่าสาขาทัวท่วร์ปฏิทที่กระจายออกไปนะเขาเก็บเขาได้ค่าลิขสิทธิ์ได้กาไรนําเก็บรายวันเขาได้เงินหมื่นหนึ่งเป็นรลายล้านพันล้านเนี่ยที่เป็นกาไรเขาหาเขาถ้าว่าเขาได้มาจากไสได้จากจํานวนของเครือข่ายสาขาของเซเว่นนั่น แล้วก็แต่ละสาขาเนี่ยขายบอรนเล็กบอนหน่อยที่มีแพนที่จะเขามีแพนกลุ่มการใส่ใจต่างๆมีกําไรของสาขาเขาูดีลยวแต่ละสาขากลุ่มกันเองแต่มันก็นยังมีกําไรเขามาหาเจ้าของระบบก็กบคือตัวของผ,ผู้ประกอบการเจ้าของที่เขาถือระบบธมบิตเนี่ยอยู่แล้ววาท่าศาสฉะนั้นในธุรกิจเครือข่ายกันเหมือนกันสาเขาสี่รั่วจริงๆเขาต้องมีเครือข่ายคนจนํานวนมากเนาะแต่เครือข่ายคนนั่น จำนวนมากนั่นตองเป็นเครือข่ายคนที่เหตุธุรกิจก็คือมีการสื่อมีการขายเกิดขึ้นแต่องค์กรแล้วก็ต่างคนต่างต่างสมหวังในสิ่งที่เขาต้องการถ้าผู้ใดสมัครมาขายก็ให้เขาได้กําไรพึงพอใจอย่างบริษัทเพชรเมืงองลาคนี้นะให้กําไรพึงพอใจอยู่แล้วเนอะเริ่มต้นที่10%สูงถึง3 0 0 ลงทุนไปค้าไปสินค้าค้าง่ายซื้อง่ายคา,ายของบรสทสะดวกสบายเขาออกแบบมาจากประสบการณ์จริงที่เขาหูปัญหาต่างๆของคนอยู่แล้วว่าไนซะหูปัญหาอยู่แล้วว่าคน,นเหนือกเพราะยังไปต่อว่าใดจังไดเป็นอยังเขาจังเหลือจากธุรธกิจเครือข่ายเขามีอุปสรรคยังม,มีปัญหาจังไดเขาหูอยู่แล้วเนาะเขาพ่อเจ้าหูอยู่แล้วก็เลย โบซัดพิทวังลาวนี่แผนกัะตราบีพีอเซฟิตหรือว่าระบบโงเฮียนซอนธุรกิจเอสัมหาโปรเจกต์นี้มาแก้ปัญหาโดยเฉพาะสั้นนั้นถ้ทาท่านอยากให้สมาชิกของท่านนี่เกิดขึ้นใต่องค์กรและเป็นนักธุรกิจทั้งหมดขา้าพเจะาแนะนําเลยเอาเขามาเข้าสู่ระบบ,บโงเฮียนเ um อสัมหาโปรเจกต์เนาะในโงคเงียนเอสัมหาโปรเจกต์ของริษัทพีเอ e ็มเอลสองศูนย์ศูนย์ทน,นีนี่ออกแบบมาเพื่อปั่นค้นหากุมหายทันอยู่แลว้วเนาะก็คือปั่นทั้ง เครือข่ายผู้บริโภคให้ท่านปั่นทึ่งเครือข่ายนักขายให้ให้ท่านปั่นทึ่งเครือข่ายนักธุรกิจให้ท่านปั่นทึ่งเครือข่ายนักบรรยายนให้ท่านแล้วก็ปัน่นทึ heavy, flying, zusammen, you, ่งเครือข่ายของคนขับเคลื่อนระบบคือเป็นผู้บริหารให้ท่านแต่ถ้าท่านมีหากลุ่มคนอยู่แต่องค์กรของท่านนี่นะหาเครือข่ายกุมคนที่วอามาทำโปไต่องค์กรของท่านนี่นะท่านจะเกิดมีแพชีพอินคัมแบบลวยแล้วหยุดได เป็นเจ้าของการตลาดของเมืองเลยแล้วก็คนอยู่แต่องค์กรของถ่านให้อยู่ในระบบพงเหียนเอสมหาโปรเจกต์และเขาเฮียนหูตามระบบเองเขามมีระบบขับเคลื่อนแต่ระบบหาคนระบบสางทีมระบบพงเหียนมีห้ระบบพักษาคนที่จะได้ให้คนอยู่ตรงเขาตลอดไปและระบบเคลื่อนค้นให้เขาเห็นเป่าไม้ชีวิตของเขาโดยที่ถ่านบรต้องซ้อนเองในระบบพงเหียนเอสซมหาโปรเจกต์มีหมดเลยมีระบบเทรนนิ่งฝึกอบรม พัฒนาคน้คนของถ่านนี่หากุ่มนะให้เขาสมหวังให้เขาพอใจให้เขาสำเรนะ็จในสิ่งที่เขาต้องการเขามีการระบบของเองสมหาโปรเจกต์นี่ขบคุมมาทถาน,นเบอรแล้วเนาะมีระบบการบริหารคนนี่เขามีความสมมารถแบบใดแล้วก็ให้เขาประสบความสำเร็จในแบบนั้นแต่เขามีความสมมาตรเรื่องการขบขบคุมทีมเขาก็มีระบบให้เขาปกครองเขามีความสมมาตรเรื่องการ ว้าทางการปิดการขายทางการซ้อนคนบริษัทกับระบบเฮียตเอสมหาโปรเจกต์กับมอบหนะ้าที่เขาเนี่ยสมัครเป็นวิทยากรซอยบริษัทแต่เขาก็มีได้ของเขาฉะนั้นท่านเนาะกับเ่าต้องมาคุ้มคนเขืนว่าให้บอกท่านสีสังเกตเดงว่าความผิพผาดของตรุรกอขายอื่นๆที่ผ่านมานเนี่ยหรือว่าลายๆท่ฐานไปธุรกิจผ่านมาความผิพผาดจริงๆก็คือการปกคลองคนเนาะ การปกครองคนก็นคือตัวเฮาอยากไปปกครองเขาเองและถ้าว่าตัวเฮาบ่ามีความู้บ่มีความสามารถต่างๆนี่กับปกครองคนบ่ได้สุดกกรทราด้ายมากับเกิดการทะเลาะว่แหว่งกันเกิดการพิดใจกันชุดท้ายมาหักในธุรกิจดนนั้นๆหักในบริษัทดนนั้นๆแต่ว่าบ่าหักระบบคอมเมทีมเลิกไปเหตุบริษัทอื่นกับลายเลยพอเขาเลิกไปเฮ็ุบริษัทอื่นเขาก็ก๊อปปี้สิ่งที่ดีจากเจ้านั่นแหละก๊อปปี้สิ่งที่ดีจากบริษัทเก่าแหละ แล้วก็ไปเฮ็ดกับทีมอื่นเฮ็ดใ้ทีมอื่นลุงเลื่อยลุงลุงเลื่องก็มีแม่นบ่ละฉะนั้นความผิดพลาดตัวนี้ใหญ่หลวงอีกเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮ้าบร,ารถทีทจะไปขวบคุมความรู้สึกขอโค้งคนเป็นหลอยเป็นพันเป็นแสนได้เฮ้าบามารถไปบริหารเขาได้เฮ้าบสามารถไปขวบคุมทุกๆอย่างเขาได้ถ้าเขาเป็นเมทีมลักษณะเด้นั้นไปขวบคุมทุกๆอย่างออกคําสั่งให้เขาเฮ็ดตามควอม,มูหมือซื้อเขา นเนาะจากตะเฮ็ดจังคีจังซี่จังซี่จังซี่เออคัดเป็นแบบนั้นนั่นมันจะเกิดตเติบโตโซข้าวมันจะบวมาบานคงบวทาวดเพราะว่ามือหนึ่งคันคนกับคนมันต้องพิดกันเนาะแล้วเ้ากระปต้องไปขาดร่างไห้ทีมงานแต่ลางเขาปกครองกันเองอันนี้คือธุรกิจเครือข่า,ายที่เป็นเจ้าของธุรกิจปันพันมานี่เจ้าของบริษัทเขาจะผาดก็คือ ปล่อยหายมันไปตมเหลืองตมเหลืองเขามันก็คือหายไม่ทิมคุ้มกันเอีงไม่ทิมคุ้มเดีงคุ้มเดงชุดถ่ายมามันพังพอาไม่ทิมคุ้มกันเดีงก็มีได้เพราะว่าคว่หูคว่สมัดคล้องเข้าเจ้าน่ะมันบุถึงแล้วก็เข้าอยากขวบคุ้มค้นชุดถ่ายมาแล้วก็พิษกันแต่รางหย่อนผลประโยชน์หย่อนเงินใดอยู่แต่ว่าจะได้หนาจะได้ตายจะได้การยอมรับแล้วก็พรมไม่ทิมไม่แหละก็ยีบกันลงเพื่อให้คนอื่นหนีตำลุ่งแหละตัวเองสูงขึ้นขึ้น่า ขึ้นกระท่อย่อตัวเองเน่มันเกิดความมันใสกันสถานการณ์ปกข้องทีมบบเนี้เห็ดให้คนพิจัยกันธุรกิจสดีเท่าก็ตามสินค้าดีเท่าก็ตามเขาสด็กกับมาพอด้ซื้อซื้อแต่บริเหตุธุรกิจถ้า,ามันเกิดความพิจัยกันระวางลูกทีมกับเมทีมฉะนั้นอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่อ,ตองค์กรของทานเนาะถามมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่อ,ตองค์กรของท่านไ,ไหมบ่าโอกาส เครือข่ายของถันจะพังมีได้ได้แพทซีปอินคัมกำลังได้ดีเดือนละหาหมื่นเดือนละแสนบาทอยู่ดีๆสุดท้ายมาพังหัวก็มีเพราะอย่างพอเขาพิดกันพิดระบบพิดความคิดพิดบมักนิไซกันสุดท้ายมาหาข่ขายยุกทีมนี้บัดนี่หล,ลายๆบริษัทเป็นบริษัทมาเดี๋ยได้ No. เอาไปมาเลยแพสชิพคาจริงๆมันอยู่ใส่มันบอเกิดขื้นพอที่มานมันนีมาแล้วแม่บอระ,ะฉะนั้นระบบบริษัทเพชรบางล่าาวนี้จะออกไปมาแก้ไขปัญหาตัวนี้โดยเฉพาะก็คือมีระบบพเงเยนเอสมหาโปรเจกต์มีระบบการขับเขื่อนที่สมบูรณ์มาแล้วบริษัทสางเองบริษัทบริหารเองบริษัทสอนเองและบริษัทปกครองเองโดยี่ให้ตัวท่านเป็นเมธีเนิตตัวท่านให้หูเจ้าของว่าท่านหูยังเนบูหูยังเน ท่านมีความสมัครด,ด่านใดท่านก็เอาความสมัครของท่านนะมาจอยกับบริษัทกับรงเรียนสอนธุรกิจเอสาอมหาโปรเจกต์แล้วบริษัทก็ใส่ความสมัครของท่านมาซอยในบริษัทในการฝึกอบรมคคในการซ้อนค้นและตัวท่านก็ยังมีรายได้จากค่าจอยค่าเป็นวิทยากรซอยบริษัทอีกอันนี้คือจุดดีเนาะส,นนสรุปเลยว่าวิธีการสร้างเครือข่ายคนนี้ ให้กลุ่มนักธุรกิจเกิดขึ้นให้มีรายได้แบบพสซ s ฟ v e นค c o m มให้ก็ะจะทำงานเองได้มีวิธีเดียวในระบบเขาก็คือการดึงคนเขาสู่ระบบสอนธุรกิจเอสซัมมาโปรเจกต์มาอยู่ในระบบคมบริษัทลอยป์เซ็ต่างคนต่างเหตุนาะทีที่บริษัทมอบมหมายให้และท่านก็ต้องไปบริหารเขาไม่ได้ว่าตัวท่านนี่ดึงเขาเข้าสู่ระบบแลยกะเสียเขาอยู่ในระบบอย่างเดียวเสียเขาอยู่ในระบบเสียเขาอยู่ในระบบเานาะบบ no. ตัวน,นี้ห้ไดเนาะเชื่อเขาเยนระบบอย่างเดียวเหตุให้เขามีความสุขกับหนาทีที่เขาทํเาเหตุให้เขาหุดหนาที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดตามระบบของบริษัทที่กนว้บ่ใบ,บ้ดึงออกไปขังนอกดึงออกจากระบบถาท่านดึงออกไปจากระบบของบริษัทแล้วผลลบมัสิตามมากก็คือทีมงานของท่านสีมีความคิดสองแงะสองงามแล้วมีคนหักท่านมีคนบ่หักท่านเนาะถึงถึงว่าสิมิยังเกิดขึ้นก็นกตามสุดท้ายมากเฮากับ บสู่ระบบคอมโบซัดอยู่แล้วเนาะแสดงก็คือสุดท้ายมาเครือข่ายของท่านก็สิพังถ้าเขาบ่มัากได้ตัวท่านแต่เขายังจะอยู่โบซัดเขาอยู่เขากะบอ่อยากเคลียร์ลำทันเขาอยากไปอยู่ลำทีมอื่นเพราะว่าเนี่ยเขาบ่มมากนิสัยส่วนตัวของเขาที่ไปขวบคุมเขาไปบังคับเขาเฮ็ดในสิ่งทีว่าตัวเขาอยากขวบคุมอยากเดินอยากดังอยากให้คนอื่นหยอกอยากให้คนอื่นซุ่มชดทายไปแต่จริงเนาะะนั้นถ้าว่าเขาอยากสางทีมงาน ให้ประสบความสําเร็จอยากใครทันเองมีอะไรแบบแพสซีปินคมไล่มากเท่มากหนาอมีอะไรถึงไล่วันไล่อาทิตย์ไล่เดือนไล่สามเดือนไล่ปีมีตลอดหน่โดยที่ทันเหตุงานสบายป่ต้องควบคุมไผยให้ระบบมันทํางานมันเองทีมงานแต่ละคนหูหนาทีหูงานสื่อขายของเขาเองคนเหตุหนาทีของการ เป็นผู้บริโภคเขากระสืออย่างสม่ำเสมอคนที่เป็นนาขายกะเข้าใจการขายสื่อสินค้าขายในระบบอย่างสม่ำเสมอคนที่เป็นนักธุรกิจกะขยายเครือข่ายของเขาแล้วดึงคนเข้าระบบอย่างสม่ำเสมอคนที่เป็นวิทยากรกะไม่เห็นนํำระบบของห้องเยกไอซมหาโปรเจกต์มาซ้อนในระบบซอยบริษัทเขาก็ได้เงินอย่างสม่ำเสมอและผู้บริหารก็มีอะไรแบบแพดสิบอินขำแล้วก็เคลื่อน ระบบพุ่งเหียนนี่ไปตามสเตปสเตปสเตปอย่างสม่ำเสมอสุดท้ายตัวท่านนี่้ามีเครื่อข่ายกลุ่มค้นอยู่หากลุ่มในแต่องค์กรของท่านท่านก็จะมีอะไรแบบแพสชีเป็นคำอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันเนาะสรุปเลยก็คือดึงคนเขาสุรบบพุ่งเหีย S เอสมหาโปรเจกต์ดึงเขาสุรบบเนี่ยแต่ก่อนท่านจะดึงเขามาได้ท่านก็ต้องเข้าใจว่า หองเฮียนสอนธุรกิจเอสมหาโปรเจกต์ในคือหยัางหมายความาอีหยังมีวัตถุประสงค์จังใดมีขันตอนการขับเคลื่อนจังใดมีการเรื่อมต้นจังใดขับเคลื่อนจังใดแล้วก็จะมีจุดจบอยู่จุดใดเมื่อจบในระบบไปแล้วหันทีมงานของท่านจะสําเร็จระับใดและตัวเขาเองนี่จะมีเงินเข้ากระเป๋าระับใดเข้าต้องศึกษาก่อน่บม่นเวาไปุ้ยได้ฉะนั้นเขาสิเติบโตเท่ากับ การกระทําของเฮาแต่ว่าเฮาจะมีรได้ตามความเข้าใจของเฮาระบบคือกันอยากปันคงงก็จงใส่ระบบเอสพาโปรเจกต์ที่เป็นตัวขับเคลื่อนขนาดบริษัทของเฮาเนาะสร้างเพชรบังลาวมานี่พีเมลสองซึ่นมันนี่ ออกแบบมาเป็นหุ้แบบบริษัทในการเอาสินค้ามาจัดจำหน่ายด้วยแผ่นกระดาษของ BPR เซนเฟตาแต่เขายังขับเขื่อนคนขับเขื่อนองค์กรขับเขื่อนทีมลอยค้นพันคนหมื่นคนนี่ให้ประสบความสำเร็จเฮ้ากระใสระบบพวกนี้ซสอนธุรกิจเอสซัมฮาโปรเจกต์เป็นตัวเขื่อนเพราะว่าเฮ็ดหนาที่คองไผของเหล่า PML 2 0 2 0นี่เฮ็ดหนาทีหนึ่ง BPR เซนเฟตาเฮ็ดหนาทีหนึ่งเอสซัมฮาโปรเจกต์เฮ็ดหนาทีหนึ่ง ต่างค้นต่างมีหนาที่ของไปของเราเหมือนกันโลโก้แตาราโก้นี่มีความหมายในตัวมันเองและมันมีหนาที่ของตัวมันเองเพื่ออย่างเพื่อสะดวกในการขับเคลื่อนห้เกิดได้ไรแบบแพสซีอินคมให้ตัวท่านและทีมงานของบริษัทนี่ทุกทุกท่านนั่นเองเนาะอันนี้ถึงคือว่าเป็นวีที่สั่งกลุ่มหนักธุรกิจให้เกิดได้ไรแบบแพสซีอินคมคือต้องขับเคลื่อนด้วยระบบพงเงียนซอนธุรกิจเอสซัมหะโปรเจกต์เท่านั้นโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ เอาเท่านี้แล้วเจอกันในบทต่ตอไปจะเป็นเรื่องเล่าของวิธีการสร้างเครือข่ายโค้ดเครือข่ายคู่เครือข่ายวิทยากรสร้างจังไรเป็นยังตองส้างส้างเพื่ออย่างเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขาพเจทุ่งใส่พิซซ่าพิมพ์ล่า,าขอก่าวข้าว่าสบายดีทุกทุกท่าน